สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมมือถือนะ ซึ่งมันออกไปสักประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม แต่ว่า คราวนี้ก็ ลองเข้ามาเล่นนะ แล้วปรากฏว่า คือก็อยากเล่นนะ เออ มีความแบบอยากเล่นมาก แต่พอเข้ามาแล้วแบบไม่ให้เล่นสักทีมัวแต่ให้แบบไปนั่งเปิดซอง แล้วก็แบบไพ่ก็ไม่ครบก็เล่นไม่ได้ โหมด battle ไม่ยอมเปิดให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้เนี่ย ต้องก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไปให้ได้นะ ช่วงแรกๆแบบพยายามกดไปกดมาหน่อยจนกว่าเลเวลมันจะ ได้แล้วก็ถึงจะเริ่มสู้ได้นะ มันถึงจะสนุกนะ <laughs> มันทรมานมากเลยนะ โอเค ซึ่ง เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเกมมันยังไงนะ มาไป เกมค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ แต่ว่าอยากได้ไพ่ดีๆก็ลำบากหน่อย อ่ะพอเข้ามาเนี่ยหน้าตาของเกมเนี่ยมันจะเป็นขาวๆโพลนๆเงี้ยนะ ก็ดูแบบเหมือนแบบ เอ๊ะเกมอะไรมันจะสนุกหรออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อ่ะ ตอนเริ่มเลยเข้ามาเนี่ยเราเป็นเลเวลหนึ่งนะ เราจะเล่นไม่ได้ เราจะไม่มีไพ่ เราก็จะต้องแบบคอยกดเปิดไพ่นะ ซึ่งแบบเขาก็จะแนะนำว่าให้เราเข้ามาเปิดไพ่ในซองเหล่านี้นะ อย่างเช่นว่ากดเข้าไปใช่ไหม เขาก็บอกว่า เอ้ย ตรงกลางเนี่ย คุณก็ไปเปิดไพ่ฟรีนะ เราก็มาเปิดไพ่กันใช่ไหม เปิดเปิดไปเปิดมาสักพักหนึ่งมันจะติดละ แต่ว่ามันก็จะได้ไอตัวที่เป็นนาฬิกาทรายที่อยู่ตรงกลางทางขวาที่เป็นรูปเหมือนเอ่อนาฬิกาทรายปิกาจูอันเนี้ยนะ อันเนี้ยหมายถึงว่า มีหนึ่งอันเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะ เราก็ดูไปเลย เราอาจจะมีเป็น ยี่สิบสามสิบ อันแล้วหลังจากที่เรากดรับตาม mission หรืออะไรที่มันให้กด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 สักพักหนึ่งอะเราจะติดใช่ไหม เราก็มาที่ซองตรงเนี้ย ซองที่เราอยากได้ซองไหนก็ได้ อย่างเช่นว่าเราอยากได้ซองเจ้ามิวทูใช่ไหม เราก็กดเข้าไปนะ เราก็มาเลือก อ่ะ สมมุติเราอยากได้ซองมิวทูซองนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กด Open the Pack ไปเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มี เอ่อ ชั่วโมงไม่พอนะ ไอตัวนาฬิกาทราย พอเรากดเข้าไปมันจะถามว่าเราจะใช้นาฬิกาทรายไหม อันนี้ใช้ให้หมดไปเลยนะ ไม่ต้องไปงกนะ <laughs> เออ มันจะเร่งเวลาให้หนึ่งนาฬิกาทรายอันนี้เท่ากับ หนึ่งชั่วโมงนะ เราก็จะเปิดซองได้ ซึ่ง ตอนที่เราเล่นแรกๆเนี่ยเลยเนี่ยยังสู้ไม่ได้นะ เลเวลไม่ถึง มันจะสู้ได้ตอนประมาณเลเวลสี่ เราก็จะมีนาฬิกาทรายแบบ เจ็ดแปดสิบ อันอะไรเงี้ย เราก็เปิดให้หมดเลย เปิดเปิดไปเลเวลมันจะเพิ่มพอดี <laughs> เราก็จะได้เล่นนะ เราจะไม่ทรมานนะ เออ ตอนแรกคือไม่รู้ไง ว่าแบบเอ้ย เปิดซองไง โอ้โห ต้องรอวันนึงเหรอ ไม่ได้เล่นสักทีเกมมาบ้าอะไรเนี่ย ลบทิ้งเลย เปิดมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะ โหลดไปแป๊บเดียวลบทิ้งไปเลย หาไม่เจอไงว่าทำยังไงถึงจะเปิดซองเพิ่มได้ อ๋อ สรุปว่าก็คือถ้าเรามีเจ้า เออ นาฬิกาทรายเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะเปิดซองไปได้นะ ซองหนึ่งเนี่ยใช้ สิบสอง นาฬิกาทราย เออ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Wonder Pick นะทางซ้ายล่างเนี่ยอันเนี้ย Wonder Pick อันเนี้ยก็เอาไว้ไปกด รับไพ่จากคนอื่นมานะเอาแต้มที่เราได้ฟรีเนี่ยไปแลกก็คอยแลกมาแบบเพิ่มทีละใบสองใบอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีไพ่เพิ่มเหมือนกัน อย่างเช่นว่าอันเนี้ยต้องใช้สองหัวใจก็อย่าไปเอานะ <laughs> หนึ่งหัวใจเนี่ย มันก็จะดูได้ว่าโอเคเรามีไพ่หรือยังถ้าถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบว่าอย่างไอตัวปลาทางซ้ายนะใช่ไหม มันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมๆที่เป็นรูปโปเกบอลเนี่ยอันนี้แสดงว่าเรามีแล้วนะเออแต่ก็อยากได้ซ้ำก็กดเข้าไปก็ได้ไปมันจะไปสุ่มนะแบบมีห้าใบเดี๋ยวเลือกให้ดู เดี๋ยวหาอันที่มันยังไม่ค่อยซ้ำก่อนนะจะได้แบบว่าอย่างน้อยก็ได้ไพ่ใหม่อ่ะอย่างเช่นว่าคนเนี้ย ใช่ไหม เอ้า Wonder ไม่พอ <laughs> อดนะคือถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะสุ่มได้แบบว่าเลือกมาใบหนึ่งของเขาเออ อ่ะคราวนี้เราก็น่าจะมีไพ่จนถึงเลเวลสี่ใช่ไหม พอมีไพ่จนครบเลเวลสี่เนี่ยคราวนี้เราจะเริ่มสู้ได้ละ เออการต่อสู้เนี่ยก็มาในโหมดที่อยู่ทางด้านล่างนะหัวข้อที่สี่กดเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ Battle อ่า Battle Battle เนี่ยจะมีโซโล่กับ Versus นะ อ่า Versus เนี่ยมันจะเป็นการไป เล่นเพื่อเอ่อเจอคนอื่นที่เขาเล่นออนไลน์เหมือนกับเราแต่ว่าโซโล่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเล่นคนเดียวเพื่อเก็บแต้มหรืออะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปเปิดไพ่ อืมเขาก็จะมีโหมด beginner มีโหมดอะไรเงี้ย ตรงโหมด beginner หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราขี้เกียจเล่นนะเรากดเข้าไปใช่ไหมปุ๊บ ให้เรากดทางขวาล่างนะ auto ก็ได้ถ้าเราขี้เกียจเล่นเราก็กด battle ไปเลยส่วนใหญ่ เอ่อในแบบ Step Up Battle อันแรกของ Beginner เนี่ยอันเนี้ย ปล่อยไปมั่วๆก็ชนะนะอันที่สองเนี่ยจะเริ่มไม่ชนะแล้วต้องเริ่มมานั่งดูมันหน่อยอะไรเงี้ย อืมตอนนี้ก็มีไพ่ไม่ได้ดีมากก็เลยแบบชนะได้ประมาณแค่อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามนี่ติดแล้วนะมันไม่ไหวมันยากมากเพราะว่า deck ที่เขาจัดมาให้เราตอนเริ่มอ่ะมันจะเป็น deck ธาตุพืชนะซึ่งมันแพ้ทางธาตุไฟ <laughs> โดนทุบสองทีตายเงี้ยมันก็สู้ไม่ไหวนะ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถจัด deck ได้นะพอเราเข้าโหมด Battle ได้เนี่ยเราจะสามารถเอา ไพ่ที่เรามีเนี่ยมาจัด deck ได้ด้วยการกดเข้าไปตรงเมนู deck ทางซ้ายล่างนี่นะปุ๊บใช่ไหมแล้วก็กด My Deck เสร็จแล้วเราก็กดสร้างก็ได้หรือว่าจะกดของเก่าก็ได้นะกดสร้างให้ดู build จากอะไร build new deck list ปุ๊บ เสร็จแล้วถ้าเราขี้เกียจใช่ไหมเราก็กดคำว่า edit นะมันจะสอนวิธีเล่นอยู่ edit แล้วเราก็ auto build เงี้ยอย่างเช่นว่า auto build ธาตุไฟได้ไหมอ่าเราก็กดไปนะ มันก็จะพยายามเลือกไพ่ที่ดีที่สุดมาให้เรานะซึ่งแบบบางทีอ่ะ ไพ่เรามันกากมากก็ไม่ต้องรีบทำนะ <laughs> เออคือถ้าไพ่ไม่ครบจริงๆไม่ต้องไปรีบทำไพ่สายนั้นนะมันเล่นไม่ได้เออ ก็ช่างมันไปก่อน remove all โอเคออกนะ เราก็ยังไม่ต้องไปรีบเล่นมัน กดออกจากนี้ปึ๊บอ่ะ ไม่ต้อง save อ่ะ ตอนนี้ไพ่ที่เล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็น deck ธาตุพืชนะพอสู้ได้คือไม่แย่มาก ส่วนใหญ่เป็นไพ่ที่พอหาได้ง่ายๆฟุกๆมานะ ตัวที่แนะนำเลยก็คือไอ้เจ้าตัวเอ่ออะไรเนี่ยมันมันเหมือนมันเหมือนปูที่มี <laughs> อะไรเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวนึงนะกดเข้าไปดูไงวะ นี่พารัสเนี่ยตัวเนี้ย มันเหมือนปูที่มีเห็ดอยู่ตรงหลังเนี่ยตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะหาง่ายนะก็เป็นตัวที่เก่งพอประมาณ เอ่อลงมาเนี่ยตัวเขาไม่ได้เก่งโดยนั่นหรอกแต่ร่างสองเขาเก่งนะ นี่ร่างสองเขาเป็นตัวนี้พาราเซกเนี่ย <laughs> ใส่พลังโจมตีแล้วก็ตีได้แปดสิบนะนี้เลือดร้อยยี่สิบก็ถือว่าเก่งนะเอาไว้สลับออกมาสู้นะอืม แล้วก็ตัวที่พอใช้ได้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้พินเซอร์เนี่ยตัวนี้ ถ้าได้มาก็มาใช้ไปก่อนนะช่วงแรกๆเขาใส่พลัง Energy สองอันก็ตีได้เอ่อสูงสุดถึงร้อยหนึ่งนะอืมต้องแบบเสี่ยงดวงหน่อยมันจะ ทอยเหรียญถ้ามันทอยไม่ได้ก็คือตีไม่ออกนะเออแต่ถ้าทอยได้ก็ร้อยหนึ่งถ้าแบบแรงสุดอ่ะ อืม ส่วนตัวนี้ได้มาแบบฟุกๆนะหลังจากเปิดซอง Executor แบบ อี เอ็กซ์ นะเออตัวละครที่เป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยคือตัวละครที่เก่งกว่าตัวร่างธรรมดาไปหนึ่งขั้นนะ ข้อดีของเขาคือพลังเขาเวอร์นะอืมเมื่อเทียบกับตัวธรรมดา ข้อเสียของเขาก็คือเวลาตายปุ๊บเนี่ยเขานับเป็นสองแต้มนะเออ เกมนี้ถ้าเราโดนค่าสามคะแนนก็คือสามตัวปกติก็คือสามตัว เราก็จะแพ้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว อี เอ็กซ์ โดนค่าหนึ่งตัวเรานับเป็นสองแต้มอ่ะเพราะงั้นการลงตัวนี้มันมีความเสี่ยงคือมันเก่งกว่าก็จริงแต่มัน ตายก็เราก็จะเสียคะแนนเยอะ ก็เท่ากับว่าตายได้แค่สองครั้ง ถ้าแนะนำก็คือตัว อี เอ็กซ์ เนี่ยให้ลงเป็นตัวที่สามนะ <laughs> คือแบบหลังจากที่ตัวธรรมดาตายสองตัวแล้วเอาตัวนี้ลงไปสู้อืมมันก็จะแบบยังไงก็ไม่ต้องไปเสียดายแต้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทคนิคเนาะ ตัวนี้ก็เก่งนะเออถ้าได้มาแบบฟุกๆก็ดี ตัวนี้ชื่ออะไรคันกัชคันเนี่ยนะอืมใส่หนึ่ง Energy ตีได้สูงสุดที่หกสิบแต่ว่ามันต้อง flip coin เอานะคือแบบก็ลุ้นๆเอาเหมือนเจ้าตัวพินเซอร์อืมแต่คือใส่หนึ่งยิงเลยตีได้หกสิบ อันนี้ไพ่เติมเลือดนะให้ดูก่อนเออไพ่เติมเลือดนะก็ค่อนข้างดีนะเลี้ยงให้ตัวเรามันตายช้าลงนิดนึง แล้วไพ่อันนี้ก็คือดีมากนะ supporter ที่ชื่อ Leaf อันนี้ เอ่อมันทำให้เราอ่ะสามารถถอยตัวละครออกมาได้ด้วยการจ่ายค่าเอ่อ ค่าแบบเอาตัวละครถอยออกมาจากการต่อสู้อ่ะลดลง สองนะ อืมซึ่งแบบ มันก็ทำให้ตัวที่เราสู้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 อยู่หรือว่าตัวที่เราเอาไปขวางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เราแพ้อะไรเงี้ย เออ เขา ออกมาได้ง่ายขึ้นบางตัวมันแบบเลือดเยอะไงเอาไปวางขวางไว้งั้นน่ะแต่แบบก็ไม่ได้อยากให้ตายมันเสียแต้มก็ถอยมันออกมาได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะ อ่ะก็ตอนนี้เด็กคร่าวๆก็เป็นอย่างนี้นะก็ ไม่ได้เก่งมากแต่ก็พอสู้ได้เดี๋ยวพาไปสู้ให้ดู เดี๋ยวไม่ใช่แพ้โชว์ให้ดูนะ อ่าหลังจากที่เราได้ deck มาสัก deck หนึ่ง deck คู่ใจของเราแล้วเนี่ยนะเราก็มากด versus ตรงนี้เล่นอันนี้เป็นเล่นออนไลน์นะ กด random match นี่แบบ beginner นะไป search opponent เกมสนุกดีนะแต่ปัญหาคือไม่ค่อยมีไพ่ดีๆนี่ฝ่ายตรงข้ามเลเวลหกนะ แต่เลเวลจริงๆมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกเลเวลจริงๆก็คือแบบแค่มีไพ่เยอะหรือน้อยมันไม่ได้หมายความว่าเธอเก่งนะเพราะว่าถ้าไพ่เปิดมาไม่ดีก็แพ้ อันนี้คือก้อยนะเออตัวสีดำๆเนี่ยคือหัวกับก้อยอันนี้คือก้อย เราต้องลงไพ่ก่อนนะ เออถ้าอย่างนี้ลงตัวนี้ก่อนนะตัวนี้เขาโจมตีได้ตั้งแต่ turn แรกถ้าเรานั่นเพราะว่าเรา เออมันมันใส่พลัง energy เข้าไปหนึ่งปุ๊บตีได้เลยอุ้ยฝ่ายตรงข้ามเป็นสาย สายต่อสู้นะ แสดงว่าเขามีไพ่แบบเยอะเหรอ เพราะว่าช่วงแรกๆมันจะได้แต่ไพ่เขียวนะ <laughs> ไพ่ต้นไม้เออมันไม่สามารถที่จะไปสร้าง deck อื่นได้โอเคมันมาแล้วมันเตรียมบุกแล้ว turn แรกจะไม่ได้ energy นะนี่เราใช้ไพ่จั่วสองใบก่อนนะ ไพ่ใบนี้สำคัญมากนะมีทุกคน จั่วสองใบนี่โอเค เติม energy เข้าไปให้กับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอืม ด้านหลังลง พินเซอร์ก็ดีนะเอาตัวนี้ลงไปก่อนตัวนี้ก็ไม่เร็ว โจมตีเลย จัดการเฮ้ย attack ย่อสิบ ตีไปก่อนนะไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้ตีฝ่ายตรงข้ามทำอะไรได้ว่าขอดูหน่อย โอ้ตัวนี้มันเตะศัตรูที่อยู่ด้านหลังของเรานะเฮ้ยขี้โกงว่ะมันจะเตะตัวหลังของเรามันไม่เตะตัวหน้า เฮ้ยมันบังคับให้เราเอาไพ่กลับไปจั่วใหม่เออ ไอ้ชั่วเอ้ย โอ้ถ้ามันเตะตัวหลังนี่มันร้ายกาจมากนะ ไพ่เมื่อกี้คือบังคับให้เราเอาไพ่ในมือทั้งหมดอะกลับไปสลับแล้วจั่วสามใบ นี่มันเตะตัวหลังโอ้ยมันมันรู้มันรู้ว่าเรากำลังต้องการตัวนั้น ชิเป่งละ โอ้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะเรามีสิทธิ์แพ้นะเนี่ย ถ้าอย่างนี้เราต้องเสี่ยง เอาตัวนี้ลงนะคันกัชคันเนี่ยแล้วก็ใส่พลัง Energy ให้เขา สลับตัวหน้ารีทีทออกมา แล้วตัวนี้ไปเตะเลยนะคือถ้า ถ้าสามารถฆ่าได้อะแบบ ทอยเหรียญฟุกๆอะ หนึ่งขออีกโอ้ได้ทีเดียว ต้องรีบฆ่ามันมันมันติมันเตะตัวหลังเราน่าเกลียดเลยอืม ถ้าปูตายนี่ปูแบบเซ็งเลยนะเพราะว่าปูเป็นตัวหลักของเรา โอ้ตัวนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวชื่ออะไรฮิตมอนลีอะไรเนี่ยของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันไม่ตีตัวหน้ามันตีตัวหลังแล้วเลือดก็เยอะพอประมาณตีแรงพอประมาณด้วย ถ้า turn หน้าเรา เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ random ตีโดนก็ถือว่าโชคดีไป แต่มันก็กำลังลุ้นอยู่นะว่าเราจะตีโดนมันหรือเปล่าเพราะถ้าเราตีโดนฝ่ายตรงข้ามก็ตายเลยนะทีเดียว แบบ ทอยเหรียญได้สองครั้งอะ มาอย่าคิดนานเก่งไม่กลัวกลัวช้านี่ ปักดีจริงๆ มันน่าจะเตะซ้ำตัวซ้ายนะ นี่มันเติมพลังรอมาฆ่าเราละเพราะว่าถ้าตายปุ๊บเนี่ยมันจะจะเปลี่ยนเอาตัวหลังออกมาสู้กับเรา มันต้องเตะพาราสแน่เลยอะ เอื้อ ว่าไงดีวะ โอ้ถ้าได้ตัวใหม่อย่างนี้เราก็ปล่อยตายไปก็ได้นะอืม เดี๋ยวเราใช้โปเกบอลก่อนนะเรียกไพ่ออกมาจากกองนะมันจะได้ อันนี้เป็นการรีดเด็กนะ เอ่อสงสัยตัวหลังเรามีสิทธิ์ตายนะเราปล่อยไปหลอกๆให้มันตีไปเล่นๆเดี๋ยวโจมตีดูก่อนถ้าโชคดีก็ชนะอึ๊บนี่ไงหนึ่งแล้วขออีกทีนึงอือสองเรียบร้อยได้หนึ่งตัวหนึ่งศพอือ ดิสติพันช์นี่แน่หกสิบ โอเคสถานการณ์กลับมาดีขึ้นนะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายังใส่ energy ไม่เต็มนะเขาออกมาสู้เนี่ยเขาตีไม่ได้นะ มันต้องดูแล้วว่าเขาจะเอาตัวไหนออกมายืน เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามนายอย่าเล่นช้านาย time limit จะหมดแล้วนี่มันเอาออกมานะ มันมันยังตีไม่ได้นะเพราะว่า energy มันไม่พอมันต้องอย่างน้อย turn หน้าเรามีโอกาสที่จะสังหารฝ่ายตรงข้ามก่อนนะ ถ้าโชคดีเราทอยเหรียญได้สองครั้งเราจะรอดนะ ไอตัวที่เป็นพลังเอ่อสีขาวๆเนี่ยไอแบบไท normal อ่ะ เขาจะค่อนข้างเอ่อเสียเปรียบในกรณีที่ สู้กับศัตรูที่เป็นเอ่อแบบสายโจมตีนะอืม ไปเลยขอดวงหน่อยมากับดวงหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่ได้เหรอ เออได้หนึ่งว่ะ <laughs> ได้สามสิบก็ยังดีอือตีมันนี่แน่ โอ้ถ้าได้หกสิบนี่มีโอกาสชนะใน turn หน้าเลยนะ เดี๋ยวคราวนี้มันจะตีเราได้ประมาณเก้าสิบใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี่หว่ามัน ใช่ใช่ใช่เขาตีได้เจ็ดสิบบวกเก้าสิบนะเขาบวกละ เอื้อ ยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายเราก็จั่วก่อน จั่วมาสองใบนะ รีดเด็กออกไปอีก เบนช์เอ่อ ไอสถานการณ์ของเราตอนนี้ก็คือ เบนช์ก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังของเรามันเต็มนะ เต็มก็ต้องเอาแล้วล่ะอ่ะใส่ไปก่อน ต้องเตรียมเพิ่มพลังให้เขาไปสู้แล้วนะ ตีไปเลย เพราะว่ายังไงถ้าไม่รอดก็ไม่ได้อยู่แล้วเฮ้ยหนึ่งสองเอ้าโชคดีว่ะหกสิบ เออซัดไปก่อนหกสิบมีลุ้นละ ฝ่ายตรงข้ามต้องเลือกแล้วนะว่าเขาจะถอยหนีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเขาตายตัวเดียวเขาแพ้แล้วนะ เอ้ยเขายังไม่แพ้นี่หว่าแต่ว่าเขาก็ไม่มีตัวจะสู้อ่ะ เขาเหลือเลือดยี่สิบนะเรามีโอกาสที่จะฆ่าได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาตีชนะธาตุพืชเราสองสามตัวเลยนะ ดูดิเขาจะเอาไง นี่เขาเติมตัวนั้นรอมาฆ่าเราละ เขาคิดว่ายังไงเราก็ต้อง นั่นนะ โดนไปหนึ่งแต้มนะ ไม่เป็นไรเรายังสู้ได้อยู่อืม มันตีได้เจ็ดสิบเลยนะ เจ็ดสิบเนี่ยยังไงก็ตายนะ ถ้างั้นเอาตัวนี้ลงไป เราจะแปลงร่างให้ตัวนี้ก่อนนะ แล้วเพิ่มพลัง แล้วก็โจมตี สี่สิบ damage นะเขาก็ตายพอดี ปิ้งเอาได้ weakness ด้วยเป็นหกสิบนะ ปึ๊บ ได้หนึ่งศพ เขาจะต้องเอาตัวนั้นออกมาสู้แล้วแหละ เพราะว่าถ้าตัวนั้นน่ะ อืม มันมีโอกาสฆ่าเราได้นะ มันตีเราสองทีเราก็จะตาย เราต้องรีบเติมพลังปูออกมารอแล้วนะ จะตายแล้ว แต่ว่าถ้าไม่อยากให้ปูตายเนี่ย อืม แบบไอตัวนี้ตายนะ จริงๆเราสามารถใช้ การ retreat ออกมาได้นะ เรา retreat ออกมา สลับเอาตัวนี้ออกไปเผื่อตีได้สองทีฟุกๆชนะเลยนะ ไปเลยพินเซอร์ ขอสองทีอึกไม่ได้โอ้โหไม่ออกอือได้ทีเดียวห้าสิบ weakness อีกเป็นเจ็ดสิบ นี่แน่ ฝ่ายตรงข้ามถ้าจะเอาให้รอดก็คือต้องสลับตัวหนีนะ เอาตัวเนี้ยถอยไปด้านหลังไม่งั้นเขาแพ้นะ อืมมันแปลงร่างแล้วนี่ไง มันน่าจะถอยนะมันต้องถอยอ่ะไม่งั้นมันก็แพ้อืมเพราะมันฆ่าเราไม่ได้ ต้องเอาตัวแซนสแลชไอตัว ขวนๆด้านหน้าเนี่ยถอยหลังไป สถานการณ์เรากลับมาดีขึ้นนะเพราะว่าเรามีตัวปูเตรียมออกไปฆ่ามันต่อด้วยตัวปูตีได้แปดสิบนะ เนี่ยมันสลับออกมาละ เติมหนึ่งนะแล้วก็ตีเข้ามาเลย ตอนนี้มันกำลังลุ้นว่าเราอาจจะโจมตีมันแล้วมันตายหรือเปล่านะอืมคือแบบ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราทำจะทำให้ดูนะอันนี้คือไพ่ที่ดีมากๆอันนี้เติมเลือดก่อนปุ๊บ ใช่ป่ะ เสร็จแล้วไพ่เนี่ยใบนี้ชื่อ Leaf นะ Supporter ให้เราลงไป มันจะทำให้ค่าถอยตัวละครของเราอ่ะลดลง อันนี้จะถอยได้ฟรี เอาตัวปูออกมา แล้วเพิ่มพลังเข้าไปที่ตัวปูนะ Energy ใส่ตัวปู ตัวปูตีได้แปดสิบนะชนะละ ตายซะ ไม่นะเรียบร้อย เฉียบ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ <laughs> ชนะแล้ว เป็นไง ก็ถือว่ายากอยู่นะโอเคก็ได้เลเวลเพิ่มแล้วก็กดแตงไปนะมันจะส่งของไปไปมามันจะได้แบบ เออทำให้เราไปรับของได้ง่ายขึ้น ชนะแล้วเป็นไง ฝีมือไหม พอเราชนะเนี่ยมันก็จะมี mission บอกอยู่นะเดี๋ยวดูดิขวาล่างนี่ตรงนี้ mission เนี่ยบางทีมันก็จะเป็น mission ที่แบบ เออเป็นการต่อสู้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากดรับนะแล้วมันก็จะได้แต้มไปไว้สำหรับแลกของอะนะเออ เห็นไหม เป็นไงเกมมันก็จะหน้าตาทรงประมาณนี้นะอืมคือ ตอนนี้ไพ่มันไม่ค่อยดีอ่ะมันก็เลยได้แค่นี้เองแต่ว่าถามว่ามัน มันสนุกไหมมันก็สนุกดีนะปัญหาก็คือแบบเออพอมันได้ไพ่ช้ามันก็อาจจะแบบแอบ เบื่อๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็ต้องเล่นแต่ไพ่เดิมๆหรือไพ่ห่วยๆแบบบางทีมัน มันเปิดได้ของไม่ดีอ่ะเออ แต่ว่าถ้าได้ไพ่ดีหน่อยเนี่ยเราก็จะเริ่มเล่นง่ายขึ้นนะ เวลาเราเล่นเนี่ยก็ ให้ลองมานั่งไถๆดูนะว่าเออมีใบไหนที่ชอบหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเปิดซองนั้นเยอะหน่อยมันจะได้ ตัวของที่เราต้องการมาเล่นนะเพราะว่า ไม่งั้นมันเปิดซองไม่ไหว <laughs> ประเด็นก็คือมันเปิดซองไม่ไหวกว่ามันจะได้สัก เซตหนึ่ง deck หนึ่งอะไรเงี้ยที่ทำ deck สีเขียวเป็นเพราะว่า deck สีเขียวอ่ะมันให้มาตั้งแต่ต้นไงแล้วมัน ค่อนข้างจะทำง่ายนะถ้าไม่ได้เข้าใจผิดนะถ้าไม่จำผิดมันมันให้ deck เขียวมาเราแบบให้เราเล่นไง เราก็เอา deck นั้นมาเล่นไปก่อนนะมันจะ ง่ายขึ้น เออ โอเคแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันมัน add เพื่อนได้นะก็ไม่ลืมไม่ลืมเผื่อว่าใครอยากจะ add มาเล่นด้วยกันได้อันนี้น่าจะดีกว่ากะปิปลาร้านะมัน เออ ไม่ได้เหมือนกับเจ้าอันนั้นมันแบ่งเซิร์ฟเวอร์เยอะไงนี่มันเหมือนจะเป็นเซิร์ฟเวอร์รวมๆละมั้งนี่ไงทางขวาบนจะมี Friend ไอ ดี นะก็สามารถ add มาได้นะเออ ไม่รู้ว่า add กันไว้แล้วทำอะไรได้ไว้แบบสู้กันเงี้ยเหรอเผื่อว่าโอเคนะเรามีว่างๆเราก็มาสู้กันออนไลน์นะ <laughs> โอเคนะ เป็นเกมที่สนุกดีเหมือนกันนะเขาตัดทอน เออเขาเรียกว่าอะไรเขาตัดทอนกฎจากไพ่ที่เป็นไพ่จริงๆที่เราเล่นเป็นใบๆนะให้มันเหมาะสมกับการเล่นแค่ในมือถือนะอืมถ้าไพ่จริงจำได้ว่าต้องมีแบบ deck หนึ่งห้าหกสิบใบอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันจะเหลือแค่ deck ละยี่สิบใบแล้วก็ Energy มันจะสุ่มขึ้นมาให้ทุก turn ขึ้นอยู่กับว่า เออ deck เราเป็น deck สายไหนซึ่งก็ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะก็จบแบบภายในไม่กี่ turn อ่ะ อืมแล้วถ้าไพ่ดีก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะขึ้นมากๆเลยนะอืม แต่ว่าก็เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นฟรีกันไป แล้วก็ ถ้ามีอะไรที่มันตื่นเต้นหรือว่าได้ deck ใหม่ยังไงจะมาอัปเดตให้ดูนะเออแต่เบื้องต้นเนี่ย deck ก็เป็นหน้าตาทรงประมาณเนี้ยก็คือ deck เขียวใช้เจ้าปูตัว <laughs> เป็นหลักนะเออคือเอาปูยืนรอไปข้างหลังแล้วก็ พอพลังเต็มออกมาตีตีตีสองสามทีก็ชนะแล้วอะไรเงี้ย โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะเออเกมนี้น่าจะได้เล่นสักพักจนกว่ามันจะเปิดซองไม่ไหว <laughs> เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะ